อ้าว ครูบาอาจ๋ารย์ไปบิณฑบาต วันนี้ไปบิณฑบาตกั๋นตี้ชุมชนบ้านสบขุ่นเนาะ ตำบลป่าคา อำเภอต้าวังผา ก็มีประชากรอยู่ในหมู่บ้านประมาณเกือบ 300 ครัวเรือน ประชากรประมาณ 1,000 คน อันนี้ขะโยม ตุ๊ลุงฉันแล้วนี่ขะโยม ขะโยมเอาเหล้า กับข้าวก็พื้นเมืองของเฮาเนาะ มีแก๋ง
ป๋าม่อม
เออ นี่ป๋าม่อมกะ
เออ เขาฮ้องป๋าม่อม
มันเหมือนก้างมันแบบนี้เนาะ บ่มีปัญหาเรื่องก้างเนาะ
เออ กิ๋นได้ทั้งดิบทั้งสุก
ตะกี้หมดไปแล้ว ทดลองกิ๋นพอสามตั๋วแล้วแก พิสูจน์ได้ว่า <laughs> พิสูจน์ได้ว่าป๋านี่กิ๋นลำ
ขี้ขม
เออ ขี้ขมเหมาะดี ป๋าปุง ป๋าปุงนั่นลาบเนาะ ครับ ป๋าปุงนี่มีก้างอันตั๋วไว้ก่อ มีก้างอยู่เนาะ
มีครับ เออ ก้างใหญ่
ก้างใหญ่ เออนะ อันนี้ป๋า อันนี้ป๋าม่อมอีกอะ
ป๋าม่อม
บ้านอาจ๋ารย์ฮ้องป๋าปก ป๋าเดียวกั๋นก่อ
คนละปก ปกก็แม่น
เออ ป๋าปก
ป๋าปกของมัน
เออ ป๋าปกนี่ลำนะ ป๋าปกกลมๆ นะ ลุกๆ เลยนะ
เนาะ ป๋าม่อมนี่มันจะบ่ขึ้นตรง
ป๋าปก ป๋าบี ป๋าปกนี่ขึ้นตรงล่ะ
ป๋าปกขึ้นตรง
ป๋าปก ป๋าอัน ป๋ากด ป๋ากด ป๋าบี ป๋าอีมันเนาะ
ครับ ประมาณ
เออ ต๋อนมันไข่เนาะ
แต่ป๋าม่อม ป๋าจาด ป๋าปุงนี่บ่ขึ้นตรง
ป๋าหากกล้วยมีก่อ
ป๋าเจ๊หากกล้วยนี่
เออ มันจะเป๋นอย่างป๋าบู เปิ้นฮ้องป๋าบูเนาะ
บ้านผมฮ้องป๋าปั้น
ฮะ
บ้านพี่ฮ้องป๋าปั้น
ป๋าปั้นล่ะ เหมาะนะ
ครับ มื่นๆ นั่นนะ
เออ เออ เออ
บ้านผมฮ้องป๋าปั้น
เออ อันนี้มันเป๋นน้ำป๋าเหมือนกั๋น
แต่อันเดียวกั๋นนั่นน่ะ ฮะ เนี่ยมันอยู่ปื้น
เออ ปื้นหิน
มันจะอยู่ปื้นหิน
มันก็ไข่ ถ้าเวลามันไข่ มันก็ไข่เหมือนป๋าอีมันน่ะเนาะ
ครับ
กับข้าวนี่คือกับข้าวตี้บิณฑบาตหมดอะ เลี้ยงคนได้เป๋นบ้านเปิ้นน่ะนี่
ต้องเตรียมไปนี่
เออ แก๋ง โอ้ หมู่นี้บอกว่าแก๋งนั่นโล แก๋งอันเนี้ย แก๋งตะ แก๋งอัน แก๋งหวายเนี่ย แก๋งหวาย ไข่ก็จะลำนะ ตะกี้กิ๋นเพราะแก๋งข้าวลำไข่ อันนี้แก๋งหวาย เออ หวายนี่เป๋นตอน เป๋นตอน
เปิ้นฮ้องว่าบุญ
บุญเนาะ เป๋นบุญเนาะ
ภาษาลาว
อาจ๋ารย์ใหญ่ต้านพระครูยังบ่ลุกเดี๋ยวนี้ เออ กับข้าว กับข้าวลำ
กับอุ้ยเดี๋ยวมันจะไปบวช
เออ เออ อันนี้เปิ้นจะไปบวชละ ลูกบ่าวละ อ๋อ หลานละ ดีละ ดีละ เออ อยู่กับอาจ๋ารย์พระครูสบายมาก
ญาติก็อยู่ไก๋บ้านเฮา
นี่ก็คือวงวันนี้ กับข้าวกับป๋าแบบพื้นเมือง
อย่างอัน อย่างเจียง อย่าง